สวัสดีด้วย ก็กลับมาพบกับผม DragongameZ Channel เราจะพาไปเอาปืนลูกซองสั้นกัน ใน จี ที เอ เอส เอ กันดีกว่า ดึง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  ก็ไปกับรถขยะเหม็นๆคันหนึ่ง ก็ตามทางรถไฟไปเลย เดี๋ยว mark ที่ให้ ดูกันดีกว่า นี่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 มีที่ตรงนี้ โอเค ไปเลย เร็วเร็ว ขยะต้มเตียมต้มเตียม เอือ เอื่อยมาก โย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 เย โอ้ย ไปอื้อตามทาง พอถึงตรงนี้แล้วเราก็ ห้ามตรง เลี้ยว ถอยหลัง แล้วก็เลี้ยว พ้นไหมไม่พ้น ก็เลี้ยวต่อ ไปโอเค ไป นี่เราต้องผ่านตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็คือมาผิดทาง เฮ้เฮ้เฮ้ อืม นี่มาถึงตรงนี้พอดีพอดี ก็เข้าไป เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลงมาเคลียร์ฮะ ลงมาเคลียร์ นี่นี่ลูกซองสั้น นี่นี่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ลูกซองสั้น อือหือ ลูกซองสั้น ก็ เดิน เดินออกมา เฮ้ย มันจะ ไม่ทำอะไรเลยเรา ก็เดินมา เดินมา ดึกดึก รถคันนี้ติดบัก มันก็จะอยู่ตรง นี้เบย นี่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  นี่นี่นี่ ขี้เกียจขึ้นไปให้ดูก็ ขอจบคลิปเพียง